ตั๋ว เปิ้นขอไปแอ่วตวยเปื้อน ได้ก่อ ได้ก่อ ไปกำเดียวบ่ดายสักกำ ก็ปิ๊กละ มีสาวน้อยสองคนไปแอ่วตวยบ่ดาย แต่อี่น้องสองคนนั้นบ่กึ๊ดอะหยัง นมเขาใหญ่บ่ดาย เถิงจวนไปแอ่วตวย ตั๋วจะหื้อไปก่อ ขอไปแอ่วตะอี้บ่ได้กา เมินเมินไหนจะได้ไปเตื้อ กำมุยมาเยียะหยัง อู้กั๋นดีดีก็ได้ลอ ถ้าบ่หื้อไป ตึงบ่ซักผ้าหื้อแล้วเน่อ ถ้ากำมุยมาอย่างอี้บ่ไปละเน่อ